นั้นได้นะครับ ร้อยครั้งครับต้องไม่เสียง่ายนะครับ โอ้โหยันครับมาเรา
โอ้ ย อ่า
นี่อาจจะไม่ยอมกันนะครับโอ้โห
อืม
ยันเลยนะครับเขาเปิดปุ่มยันอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเราไม่เป็นไรครับ เราคุมอารมณ์ให้ดีครับเราคุมอารมณ์ให้ดีเขาโดนใบเหลืองไปแล้ว โอ้โหเขาเปิดปุ่มยันอย่างนี้นี่ อย่าดูภาพช้านะครับอันตรายครับ
เนี่ยครับ ดูจังหวะที่ นี่ไปแล้วโอ้โหแบบหนักจริงๆมาแบบนี้
โอ้โห ต้องแดงอย่างเดียวเลยครับนี่ต้องแดงอย่างเดียวเลยครับ
คือมันชัดเจนมากครับ
ใบเหลืองไม่ได้ครับต้องแดงอย่างเดียวครับโอ้โหยันถึงน่องนะครับเหนือเข่าด้วย
อ่า โอ้โห อืม
โอ้โห
มานี่ยังถือว่ากรุณามากนะครับ
นี่เราไปกดดันว่าทำไมให้แค่ใบเหลือง
ลิสลู อืม
โอ้โหเราต้องคุมอารมณ์นะครับคุมอารมณ์
อืม อืม
โอ้โหมา
โอ้โหนี่ครับโอ้โห
ดูครับ จริงๆนั้นอาจจะโดนข้างบนเหนือเข่าแล้วครูดลงมาขนาดมีสนับแข้งนะครับ มาถ้ามี ภาพช้าครั้ง